การแข่งขันเอเชียนยูธเกมนะครับซึ่งหนึ่งในชนิดกีฬาที่ไทยเราส่งแข่งขันก็คือเทคบอลครับเทคบอลเยาวชนไทยฟิตซ้อมเตรียมลุยเอเชียนยูธเกมกันอย่างเต็มที่ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมเทคบอลครับซึ่งได้รับการบรรจุให้ชิงชัยในเอเชียนยูธเกมเป็นครั้งแรกชิงชัย 5 ประเภทได้แก่ เดี่ยวชายเดี่ยวหญิงคู่ชายคู่หญิงและคู่ผสมซึ่งในครั้งนี้ทางสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันครบทั้ง 5 ประเภทแบ่งเป็นชาย 4 หญิง 3 ความพร้อมล่าสุดนักกีฬาทั้งหมดได้เข้ามาเก็บตัวประมาณ 1 เดือนและได้โอกาสฝึกซ้อมร่วมกับทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งทั้งหมดก็ถูกคัดเลือกมาจากผลงานในการแข่งขันรายการระดับประเทศทั้งกีฬาเยาวชนแห่งชาติและศึกชิงแชมป์ประเทศไทยปีล่าสุด สำหรับเป้าหมายของสมาคมกีฬาเทคบอลตั้งเป้าคว้า 5 เหรียญทองขณะเดียวกันคาดหวังที่จะใช้เวทีนี้ให้นักกีฬาเยาวชนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนานาชาติเพื่อต่อยอดผลักดันสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต
ค่ะก็ ช่วงนี้ก็เอเชียนยูธของเราก็เด็กก็มีความพร้อมค่ะสำหรับ ที่จะเดินทางไปแข่งขันเอเชียนยูธที่บาห์เรนนะคะ ค่ะ ก็มี 5 อีเวนต์เหมือนเดิมค่ะหญิงคู่ชายคู่คู่ผสมแล้วก็เดี่ยวหญิงเดี่ยวชายค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เด็กๆได้แล้วก็เข้าร่วมมหกรรมเลยค่ะก็ เด็กๆก็ดีใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยค่ะในครั้งนี้ค่ะ ก็คือของเด็กๆนี่คือเฟ้นมาจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะก็คือน้องๆที่เล่นเทคบอลโดยตรงเลยค่ะก็อาจจะมีทักษะตะกร้อบ้างนิดหน่อยแต่ว่าทางนี้คือน้องเล่นเทคบอลมาโดยตรงเลยค่ะชุดนี้ถือว่าดีมากค่ะถ้าเอามาต่อยอดร่วมกับทีมชุดใหญ่นี่คือเป็นอนาคตของเราต่อไปได้เลยค่ะ ก็ในการแข่งครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแล้วก็แมตช์แรกที่น้องที่ไปแข่งระดับนานาชาตินะคะก็ คาดหวังเหมือนเดิมว่าจะได้5เหรียญทองนะคะสำหรับของทีมชาติไทย ก็ไม่ประมาทก็อยากให้น้องๆเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะก็อยากให้เก็บเกี่ยวเรื่องเกมการแข่งขันเรื่อง การเตะ การรับการลุกเหมือนต่างชาติค่ะที่เขาเล่นลองไปหาประสบการณ์ดูค่ะอาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งอย่างรุ่นพี่ของต่างชาติเหมือนกันค่ะแต่ก็อยากให้เก็บเกี่ยวไว้ค่ะเพื่อเป็นกำลังของเราต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนไป แล้วก็มีความตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกด้วยครับ ก่อนผมเล่นตะกร้อมาครับ ต้องปรับ ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่า ลูกตะกร้อกับลูกเทคบอลมันขนาดก็ไม่เท่ากัน น้ำหนักก็ไม่เท่ากัน ทักษะการเล่นก็ อาจจะคล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน ก็มีหลายอย่างที่ประยุกต์มาใช้ครับ เช่น ลูกฟาด ลูกชง ลูกเสิร์ฟเนี่ยครับ ก็เรียนรู้เยอะครับ อย่างเช่น ลูกเสิร์ฟลูกเตะอะไรต่างๆ ความแข็งแรงครับ ความแม่นยำ ประมาณนี้ครับ ความคาดหวังก็อยากจะมีเหรียญครับ แล้วก็ เขาส่งเป็น ในประเภทคู่ชายครับที่ผมเล่น ขอกำลังใจจากแฟนๆเทคบอลด้วยนะครับ ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ